สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ฟิโบเก้าเก้านะครับวันนี้มาอัปเดตกราฟ bitcoin แล้วก็ทองนะครับ แล้วก็จะมีเหรียญมีมสองคู่นะครับ ก็จะเป็น bonk กับ PEPE นะครับ วันนี้ Ethereum ยังไม่วิเคราะห์อะไรนะครับ ก็สำหรับ Ethereum นี่เดี๋ยวรอให้มันเปิดอีกนิดนึงละกันเนาะก็พยายาม แสดงมุมมอง BTC ดีกว่านะครับ เพราะว่า Ethereum เริ่มเริ่มเล่นยากแล้วเพราะว่ามีข่าว อี ที เอฟ เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ ก็ราคามันจะนอกเหนือเทคนิคไปนะครับ การตามเทรดมันก็ยากขึ้นนะครับ ก็เอาไว้สัปดาห์หน้าแล้วกันเนาะนะครับวันนี้ก็มาอัปเดตกราฟ bitcoin นะครับ คือหนี uptrend ขึ้นไปนะครับหนีไปจนได้นะครับ ก็ไปอยู่ที่แผนสองนะครับ ก็ยังยัง เอส อยู่นะครับ เพราะว่ามันเป็นมุมมองของการทะลุเข้าฐานเล็กไม่ได้นะครับ คือ เจ็ดหมื่นสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะครับ ไม่สามารถเข้าไปปิด day หรือปิด week ในนี้ได้นะครับ แล้วก็ถ้ามันปิดได้เนี่ยมันไป เก้าหมื่นสองพัน แน่นอนนะครับนะ แต่ว่ามันยังไปไม่ได้นะครับ แล้วก็อ่าวันนี้ก็มาอัปเดตฐานใหม่ด้วยนะครับ เพราะว่า high หกหมื่นเก้าพัน ไม่ใช้แล้วนะครับ ก็จะมาใช้อ่า เจ็ดหมื่นสามพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะครับ ซึ่งเป็นฐานใหม่นะครับ New High นะครับ ซึ่งยังไม่เจอ New High ล่าสุดนะครับ ก็คือมันมันยังไม่ทำ New High ใหม่นั่นเองเนาะผมก็ใช้ฐานนี้เอานะครับ ก็จะอยู่ในฐานใหญ่นะ มุมมองก็คือ หกหมื่นเก้าพัน นะครับ ต่ำสุดเป็น สองหมื่นสามพัน นะครับต่ำสุดเป็น สองหมื่นสามพัน แล้วก็ตอนนี้ก็คือเหมือนกับยืนไม่ได้ นะครับเหมือนกำลังจะยืนไม่ได้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวต้องดูว่า week เนี่ยนะครับ ขยายมาดูนะครับ week เนี่ยจะปิดต่ำแล้วไปทิ้งทิ้งไส้ไว้ข้างบนหรือเปล่านะครับแล้วปิดมันจะปิดแถวไหนนะครับเนาะก็ในมุมมองของ week เนี่ยนะครับดูดูแล้วถ้ามันปิดต่ำนะครับ ปิดต่ำกว่าเส้นสีแดงครับคือประมาณ หกหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย นะครับก็จะได้เปรียบมากๆแต่ถ้าปิดต่ำกว่า หกหมื่นเก้าพัน ก็ยังถือว่าได้เปรียบอยู่นะครับเพราะว่าส่วนใหญ่ก็ เท่าที่ดูก็คือส่วนใหญ่ได้แถว เจ็ดหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย นะครับ เจ็ดหมื่นสองพัน นะครับเพราะว่าในวันนั้นนะครับก็จะเป็นแผนสองพอดีนะครับที่ผมได้โพสต์ลงในชุมชนช่อง YouTube นะครับก็เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้นะครับ จุดได้เปรียบจะเป็นจุดไหนจุดต้านจุดแนวรับดีกว่าเนาะเราพูดแบบนี้ดีกว่านะครับก็จะเจาะวิเคราะห์ละเอียดเข้าไปส่วนแท่งวีคเนี่ยอย่างที่บอกนะวันนี้สั้นๆก็คือปิดต่ำกว่า หกหมื่นเก้าพัน นะครับแล้วก็ปิดต่ำกว่า หกหมื่นเจ็ดพัน เท่าไหร่เนี่ย หกหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย นะครับถึงจะได้เปรียบเนาะก็ต้องดูพรุ่งนี้เช้าว่าจะเกิดอะไรขึ้นคือมันค้างแถว หกหมื่นเก้าพัน มาตั้งแต่วันศุกร์เสาร์อาทิตย์แล้วนะครับเดี๋ยวต้องรอดูนะครับเดี๋ยวต้องรอดูนะครับก็จะเข้าไปในกราฟใหญ่นะครับอ่ากราฟเล็กพูดผิดนะครับก็ ที เอฟ Day นะครับซึ่งอ่าในมุมมองนะนะครับภาพรวมใหญ่ๆเนี่ยที่ผมไปเขียนไว้ว่า test สามร้อยห้าสิบ day เนี่ยนะครับประมาณราคาประมาณ สี่หมื่น ถึง อ่า สี่หมื่น ก่อนแล้วกันเนาะนะครับ ราคาประมาณ สี่หมื่น เนี่ย มันจะเป็นฐาน สามร้อยห้าสิบ day ซึ่งมันเป็น เอ็ม เอ ของ week เนี่ยแหละนะครับเนี่ยเส้น เอ็ม เอ ประมาณ ห้าสิบ นะครับ ประมาณ สี่หมื่นสามพัน ถึง สี่หมื่น นะครับ เป็นเส้น เอ็ม เอ สามร้อยห้าสิบ วันก็คือ หนึ่ง ปีนั่นเองนะครับ ส่วนเส้นสีแดงเนี่ยจะเป็นเส้น เอ็ม เอ อ่า สามจุดแปด ปีนะครับ ก็ประมาณเกือบ สี่ ปีได้นะครับ ซึ่งอ่าฐานเฉลี่ยมันอยู่ประมาณ สามหมื่นห้าพัน นะครับ ประมาณ สามหมื่นห้าพัน อ่าเอามาพูดเรื่องนี้ทำไมนะครับ ก็คือมันเป็นฐานที่อ่าตรงกับ Fibo นะครับอ่าประมาณ หกสิบสองถึงเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ คือถ้าไม่หลุด เส้น uptrend เนี่ยที่มันเกิดขึ้นมาในอดีตนะนะครับ หลังจากที่มัน break downtrend ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น uptrend เส้นแรกขา เป็นขามันเส้นแรกนะครับ ก็คือมันเริ่มจากนี่เลยฐาน หมื่นเก้าพัน นะนะครับ แล้วพอมันมัน break Fibo เข้าไปได้เนี่ยนะครับ เข้าไปได้มันก็เริ่มยืนได้แล้วมันก็ขึ้นมาเนาะก็เป็น uptrend ระยะยาว ซึ่งถ้ามันมันหลุด uptrend ที่สองนะครับ ก็คือเริ่มจาก สามหมื่นแปดพัน โอกาสที่มันจะกลับมาที่เดิมนะครับ จุดที่มันรับขึ้นไปเนี่ยแถวแถวสามหมื่นแปดพัน เป็น uptrend เส้นที่สองต่อจากเส้นที่หนึ่งนะครับนะจุดที่มันจะลงมา test ก็คือตรงกับ เอ็ม เอ หนึ่ง ปีกับ สาม ปีนะครับแล้วมีการกลับขึ้นไป อันนี้ก็จะแสดงมุมมองที่ภาพรวมถ้ามันเกิดขึ้นเนี่ยนะครับมันก็มีโอกาสเกิดขึ้นตั้งแต่วันนี้ไปจนถึง สองกรกฎาคมนะครับ ซึ่งมีโอกาสที่จะเกิด แต่ถ้ามันไม่ทุบมาถึง สอง กรกฎาคมนะครับ แล้วมันออกข้างไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะครับ อ่า uptrend มันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เป็นอ่าฐาน สามหมื่นเนี่ยมันจะไม่มาละนะครับ ในอนาคตอาจจะมีการย่อมาแถว สี่หมื่นสี่พัน สี่หมื่นเงี้ยไม่หลุด สี่หมื่น อะไรประมาณเนี้ยนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เอาเอาเป็นอ่าการวางแผนระยะยาวนะ เพราะว่าแนวรับก็ยังไม่ไปไหนนะครับ ยังไม่ new high นะ คือถ้าถ้าเกิดว่ามันมันมันชัดเจนว่ามันมันมันไม่ new high อย่างเงี้ย ถ้าสมมุติมันชัดเจนอย่างเงี้ยนะครับ จุดนี้ก็จะเป็นจุด S ที่เติมเพิ่มเติมเข้ามานะครับ ถ้า new high ก็ เก้าหมื่นห้าพัน เก้าหมื่นสองพัน นะครับ แล้วก็อาจจะมีการทุบแรง แต่ถ้าไม่ new high เนี่ยนะครับ มันก็อาจจะลงมาทำฐาน นะครับ ซึ่งมุมมองตรงนี้ก็อาจจะเป็นข้อได้เปรียบในเรื่องของการเข้าซื้อใหม่นะครับ ในชุดใหม่รอบใหม่ นะครับ ก็สำหรับ ตรงมุมมองยาวนะครับ ก็วิเคราะห์ไปนะครับ แต่มุมมองเล็กนะครับ ผมก็จะเจาะเข้ามาในฐาน โซนฐาน หกหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยหกสิบห้า นะครับ ถึง หกหมื่นสามพันสี่ร้อย ก่อน ซึ่งจะเป็นจุดที่มีโอกาสทุบลงมาอยู่หน้า uptrend uptrend ที่สองนะครับ แถวแถว หกหมื่นสามพันสี่ร้อย นะครับ ก็จะขยายมาเป็นกราฟ หนึ่ง ชั่วโมงเนาะ อันนี้ก็เป็นชุด Fibo ที่ อยู่ในฐานนะครับ อยู่ในฐาน เดี๋ยวย่อก่อนนะครับนี่ หกหมื่นเก้าพัน นะครับถึง หกหมื่นสามพัน นะครับส่วนอันนี้เป็น Fibo ใหญ่ หกหมื่นเก้าพัน นะครับจนถึง สี่หมื่นหกพัน นะครับเดี๋ยวเข้ามาดูในฐานแล้วกันเนาะ นะครับฐานตอนนี้ก็คือมันมันอยู่ต่ำกว่า หกหมื่นเก้าพัน นะครับแต่ว่ามันยังไม่หลุด หกหมื่นแปดพันสี่ร้อยสี่สิบห้า นะครับเดี๋ยวผมซูมเข้าไปดูนะครับใน ที เอฟ หนึ่งชั่วโมงก็จะเป็น Fibo ย่อยเข้ามานะครับเราจะเห็นว่าตอนนี้มัน sideway เลือกทางอยู่นั่นเองนะครับในใน time frame เล็กๆในรอบตั้งแต่วันที่ยี่สิบห้านะครับถึงวันนี้วันที่ยี่สิบหกนะครับหนึ่งวันมันทำอะไรนะครับมันมีหลุดเข้ามานะครับตั้งแต่เมื่อวานเนาะมันมีหลุดมาถึง หกหมื่นแปดพัน เท่าไหร่ หกหมื่นแปดพันห้าร้อย นะครับ หกหมื่นแปดพันห้าร้อย แล้วก็อ่ามันมีหลุดเข้าไปที่ หกหมื่นเก้าพันห้าร้อย เหมือนกันแต่มันปิดไม่ได้อันนี้มันปิดได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยภาษีฝั่งฝั่งแนวรับอ่ะนะครับมันจะดูอ่อนแอลงนะครับคือมันปิดปิดต่ำปิดหลุดนะครับแต่มัน test ได้นะครับ test ได้แต่มันขึ้นไปข้างบนเนี่ยนะครับเนี่ยมีการ test หนึ่งครั้งนะครับแล้วขึ้นไปข้างบน test สองครั้งนะคือไม่หลุดเข้ามาละแต่มีหลุดก่อนแน่นะครับแต่มาพอมาขึ้นไป ครั้งที่สามเนี่ยก็คือไม่สามารถเข้าไปปิดในฐานบนได้ ฐานนี้ถ้าปิดได้ก็คือกลับเข้าไป test เจ็ดหมื่นสองพัน ได้ แต่มันปิดไม่ได้สอง สองตำแหน่งปิดไม่ได้เลยนะครับ ก็มุมมองก็จะเป็นภาพละเอียดหน่อยก็คือ sideway นะครับจนกว่ามันจะเลือกทางเพราะฉะนั้นเนี่ย S เนี่ยส่วนใหญ่จะดักแถว หกหมื่นแปดพันแปดร้อย ถ้าหลุดก็กดนะครับส่วนส่วนใหญ่ที่ผมเจอนะครับในในในมุมมองที่ผม S นะครับก็คือจะเป็นจุดหลุดนะครับที่มันไม่ยอมหลุดนั่นเองนะครับส่วนทะลุขึ้นข้างบนเนี่ยจุดเนี้ยนะครับเนี่ย ก็ดักอยู่เงี้ยนะครับก็คือมุมมองก็คือ หกหมื่นเก้าพันห้าร้อย ทะลุได้ก็ไปไม่ทะลุก็ลากลงก็เหมือนเดิมสาย เอส แอล นะครับก็วาง เอส แอล ก็ยิงอย่างเงี้ยนะครับแต่มุมมองก็คือมันขึ้นมาพอสมควรนะมันอยู่ในฐาน หกหมื่นเก้าพัน ไม่มีใครลองแล้วนะครับส่วนใหญ่มันก็ลอง หกหมื่น อย่างที่ผมบอกก็คือตอนนี้ลอง หกหมื่น ถ้าไม่ออก เจ็ดหมื่นห้าพัน ก็ยังไม่กำไรถูกต้องไหมแต่ถ้า overtrade ก็กำไรอยู่นะครับนะมันก็เป็นภาพภาพรวมต่างๆอยู่ที่วิธีการออก side นะครับสำหรับ future นะสำหรับออก side นะส่วน spot เนี่ยถ้าเข้าแถว หกหมื่นเก้าพัน คงไม่มีใครเข้ามั้งส่วนใหญ่ก็เก็บแถว หกหมื่น หกหมื่นห้าพัน หกหมื่น หกหมื่นห้าพัน ก็ถือว่าสูงนะจะเอาไปขายเท่าไหร่เดียถึงจะกำไรอาจจะออกแถว แปดหมื่น เก้าหมื่น นะครับนะแต่ว่าตราบใดที่ยังอยู่ต่ำกว่า เจ็ดหมื่นสองพัน ก็ยังเป็นกำไรทิปอยู่ดีนะครับทั้งมุมมองทั้ง long ทั้ง short หรือซื้อขึ้นหรือ sell ลงเนี่ยนะครับก็ยังอยู่ในมุมมองที่กำไรทิปกันอยู่ดีนะครับอยู่ที่ว่าในมุมมองภาพรวมผมอ่ะผมจะเทรดประมาณอ่า ที พี ประมาณ หมื่นห้าพัน นะครับ หมื่นห้าพัน ถึง สองหมื่น อ่ะถึงจะกำไรแบบไม่ overtrade แต่ถ้า overtrade ก็ ประมาณ ห้าพัน ก็ต้องรีบปิดแล้วนะครับนะรีบ cut แล้วนะครับ ก็คือถ้าลงจาก หกหมื่นเก้าพัน ลงไปประมาณ หกหมื่นสี่พัน นะครับ หกหมื่นสี่พัน ก็จะอยู่หน้าเทรนหลุดละนะคือถ้าปิดก่อนก็เหมือนขายหมูไงเผื่อมันหลุดเนี่ยพอไปถึงตรงนั้นไม่ยอมปิดเนี่ยมันก็จะเด้งขึ้นแบบนี้ แต่อีกรอบนึงถ้ามันลงมาอีกรอบนึงเนี่ยไม่เด้งก็มีหลุดลงไปข้างล่างก็ไม่ไม่ไม่ขายหมูก็อาจจะถือยาวมันลงไปใช่ไหมนะครับนะอันนี้ก็ในมุมมอง short นะครับ ส่วนมุมมองมุมมองสายซื้อเนี่ยก็คือทะลุ เจ็ดหมื่นสองพัน เนี่ยสามารถซื้อซื้อให้มันทะลุก่อนแล้วซื้อตรงนี้ยังไม่สายนะครับ เราซื้อเสร็จเราก็ เอส แอล เงี้ยเผื่อไป เก้าหมื่นสองพัน ได้นะครับ แต่ถ้ามาซื้ออยู่ต่ำกว่า เจ็ดหมื่นสองพัน อย่างอย่างแรกที่นึกภาพออกก็คือ เอส แอล โดนแน่นะครับ แล้วก็อ่า stop loss อะโดนแน่นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือกำไรทิปนะครับนะในมุมมอง long นะนะครับ มันก็จะเจอกันแบบนี้อยู่แล้วนะครับ ก็เจอมาหลายรอบแล้วนี่ เจ็ดหมื่นสองพัน นะครับนะใครลองแถว เจ็ดหมื่นสองพัน ยังไม่ได้กินนะครับ ลอง เจ็ดหมื่น ก็ยังไม่ได้กินนะครับนอกนอกจากจะ ที พี สั้นนะครับ ส่วนในมุมมองผมในตอนนี้ก็คือลุ้นให้มันหลุด หกหมื่นแปดพันแปดร้อย นะครับ ในคืนนี้นะครับ พอมันหลุดเสร็จเนี่ยมันจะเข้ามาเล่นฐานนี้ละ ถึง หกหมื่นหกพันสองร้อย นะครับ มันก็จะปิด week นะครับ ตามที่ผมต้องการนะครับ ก็คือปิดต่ำกว่า หกหมื่นเก้าพัน แล้วก็ปิดต่ำกว่า หกหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย นะครับ มันจะได้เปรียบนะครับในมุมมองสาย short อย่างผมนะครับ ก็ เชียร์ให้ลงอย่างเดียวนะครับ เพราะว่าการลงมันมันมันมีข้อได้เปรียบตรงที่ว่าไอ้ บี ที ซี มันไม่ new high นะครับ แล้วก็มันมายื้อระยะกันแถวนี้นะครับอ่าผมก็จะเล่นในฝั่งที่มีโอกาสได้ลุ้นมากกว่านะครับ ก็เหมือนแต้มต่ออะไรประมาณนี้แหละนะครับ ใครไม่มาลองแถวนี้เนาะต้องไหมเพราะเราดูภาพรวมใหญ่ๆเนี่ย นะครับอ่าเนี่ยเราดูภาพรวมใหญ่ นะครับ ตรงนี้เราไม่ซื้อไม่ซื้อไม่ซื้อแต่เรามาซื้อกันตรงนี้อ่ามันก็เป็นภาพรวมใหญ่ส่วนมุมมองของผมนะครับ แถวนี้ผมจะซื้อหมดถ้าใครไปย้อนกลับดูคลิปผมตั้งแต่อ่าปลายปีนะครับ ปลายปีที่แล้วนะครับนะแถวนี้ผมจะซื้อหมดเลย แถวนี้ ที พี จบไปแล้วนี่คือ ที พี ของจริงนะครับ ใครที่ติดตามผมนะ ที พี ของจริง แต่ถ้ามาซื้อแถวนี้ตอนนี้ยังไม่ได้ ที พี นะครับ ก็คือยังอยู่ที่มุมมองของอ่ามุมมองของการการมองว่ามันจะไปต่อนะครับ แต่ถ้าใครซื้อตรงนี้แล้วยังไม่ ที พี ตรงนี้ก็ยังอยู่ในมุมมองของการที่มองว่ามันจะไปต่อต้องไหมแต่เราซื้อตรงนี้เรา ที พี ตรงนี้เราจบไปแล้วนะครับ อันนี้คือ ที พี ที่เกิดขึ้นจริงนะครับ แถว สี่หมื่น เนาะนะครับ แถว สี่หมื่น ส่วนมุมมองผมก็เริ่ม short ตั้งแต่ สี่หมื่น สี่หมื่น ห้าหมื่น มาแล้วนะครับ แต่ว่ามันก็ทะลุขึ้นไปด้วยข่าว อี ที เอฟ เราก็ทับมือรอมาจนถึง เจ็ดหมื่น แล้วมาตาม short เจ็ดหมื่น ตอนนี้ก็คือตาม short นะครับ ถ้ามันมันไม่ขึ้นเป็น new high สิ่งที่มันจะลงมาก็คือสิ่งที่มันซื้อขึ้นมานั่นเองนะ อันนี้ก็จะเป็นมุมมองภาพรวมผมนะครับ ที่ผมโฟกัสอยู่นะครับสำหรับ Bitcoin ก็ ประมาณนี้นะครับ ส่วนในเรื่องของอมุมมองตรงนี้นะครับเนี่ยในหนึ่งเดือนกว่านะประมาณหนึ่งเดือนกว่าว่ามันมันมีโอกาสถ้าเกิดมันไม่ new high มันมีโอกาสนะครับที่จะลงมาจบตรงนี้ก่อนแล้วก็ขึ้นไปนะครับก็คือประมาณ สี่หมื่น นะครับประมาณ สี่หมื่น โซน สี่หมื่น สามหมื่น เท่าไหร่เนี่ย สามหมื่นสี่ สี่หมื่น นะครับซึ่งมันจะตรงกับในเรื่องของอ่า เอ็ม เอ ด้วยนะครับแล้วก็มุมมองต่างๆนะครับ เนาะสำหรับ บี ที ซี ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไปดูทองกันบ้างนะครับ ทองนะครับสัปดาห์หน้าผมอาจจะได้เปิดกลุ่มอ่ากลุ่มไลน์นะครับเอาไว้พูดคุยกันเรื่องทองนะครับนะเพราะว่าอ่าผมจะเข้าสู่ downtrend ละถ้าเกิดมันอ่ามันจบขาขึ้นนะครับซึ่งอ่าสัญญาณ หกเดือนนะครับเอาเอากราฟใหญ่ก่อนแล้วกันเนาะ หกเดือนเนี่ยมันจะปิด หนึ่งกรกฎาคมนะครับหนึ่งกรกฎาคมก็คือเหลือเหลือเวลาอีกประมาณหนึ่งเดือนนะครับก็คือเดือนมิถุนายนนะครับอันนี้หนึ่งเดือนเนี่ยมันจะปิดแถวนี้ปล่อยมันแต่ให้เป็นเดือนหน้านะครับให้เป็นเดือนหน้าเป็นเป็นกรกฎาเออมิถุนาก่อนนะครับมิถุนาเนี่ยอาจจะขึ้น test นะครับมันอาจจะขึ้น test แถวแถวอ่า สองหมื่นสามเก้าเออสองพันสามร้อยเก้าสิบหกถึงประมาณโซนอ่าให้สูงสุดประมาณสองพันเจ็ดร้อยแต่จริงๆมันไปไม่น่าถึงอ่ะเพราะว่าข่าวมันก็ไม่ได้เนาะก็จะเป็นฐานที่ไล่มาก็คือฐานนี้แหละฐานแรกนะครับ นะส่วนตอนนี้อยู่ในฐานใหญ่ หนึ่งพันแปดร้อย ถึง ห้าพัน ซึ่งฐานนี้มันใหญ่เกินไปแล้วก็ลดเหตุผลมาก็จะเป็นฐานเล็กนะครับก็คือ สองพันสามร้อยเก้าสิบหก ถึง สองพันหกร้อย นะครับนะก็จะมีฐานเล็กเข้ามาอีกย่อยๆเข้ามาอีกนะครับพอเราซูมเข้าไปนะครับเดี๋ยวผมซูมเข้าไปก่อนนะครับนี่ก็จะเป็นสองสี่สองห้านะครับเป็นจุดที่มันเข้ามาได้นะครับมันเข้ามาได้อยู่นะครับซึ่งฐานตรงนี้มัน new high ถึง สองสี่ห้าศูนย์เลยนะครับนะมันเข้ามาได้แต่มันปิดไม่ได้มันทิ้งไว้แต่ไส้นะในใน ที เอฟ ใหญ่ๆเนาะมันทิ้งไว้แต่ไส้เท่ากับว่ามันยังไม่ชัดเจนและแถมตอนนี้ก็คือมันกลับมาต่ำกว่าฐานเล็กที่สองแล้วก็ยังอยู่ในฐานที่ที่หนึ่งอยู่นะครับนี่ ฐานที่หนึ่งอยู่นะครับก็คือมันยังไม่ต่ำกว่า สองพันสองร้อยแปดสิบสาม นะครับแต่ถือว่ามันไม่ได้เข้าไปปิดใน สองพันสามร้อยเก้าสิบหก นะครับในใน time frame ใหญ่ๆนะครับแล้วก็ถ้าในมุมมองเนี้ยนะครับถ้ามันจะปิดในรอบหกเดือนนะแท่งใหญ่ๆแบบนี้เนี่ยเวลามันปิดแล้วมันเกิดเกิดการอ่าเกิดสัญญาณใหญ่เช่น bear divergence นะครับใหญ่ๆเลยนะครับเบิ่มๆเลยนะครับเนี่ย เบิ่มๆเลยนะครับ และทีนี้ก็คือเดือนกรกฎามันก็จะเริ่มลงเพราะกรกฎาเราดูนะเนี่ยกรกฎานะในจบไฮแรกนะครับเนี่ย ก็ต้องดูเนาะนะครับ กรกฎามกรากรกฎาก็เริ่มลงนะเดี๋ยวก็ต้องมารอดูนะครับใน ที เอฟ หกเดือนนะส่วนสามเดือนนี่จะปิดประมาณ อ่า เมษาก็ กรกฎานั่นแหละนะครับนะปิดพร้อมกันเนาะก็ต้องมารอดูว่าอ่าแท่งเดือนหน้าเนี่ยนะครับมันจะขึ้นไปไป retest ได้ถึงสองสี่อีกไหมนะครับถ้าไม่ได้เนี่ยนะครับมันมีโอกาสได้เปรียบเนาะแต่ตอนนี้ผมก็ไม่รอแล้วนะนะครับในมุมมองผมนะสัญญาณก็ไล่หวดกันแถวแถวสองสี่สองห้าถูกต้องไหมนะครับตามที่เคลมไปหน้าเพจนะครับก็เดี๋ยวต้องรอดูว่ามันจะขึ้นมาเขี่ยงไหมนะครับก็จะขยายเข้าไปในกราฟเล็กนะครับ กราฟเล็กก็ฐาน Fibo ล้วนๆนะครับ สี่ชั่วโมงแล้วกันเนาะนะครับ สำหรับทองเนี่ยเนี่ยนะครับจะเป็นการไล่ฐาน Fibo นะจากสองสี่ห้าสามนะครับก็จะเป็นฐานเล็กตรงนี้อีกสองสี่สามเก้า นะครับแต่จะมา S กันที่สองสี่สามห้า นะครับจนถึงสองสี่สองห้า จุด retest นะครับถือว่า S ยากเหมือนเหมือนกันแต่สอง สองสี่หนึ่งหนึ่งนี่ S ง่ายนะครับนะก็ลงมาเลยนะครับก็ในมุมมองภาพรวมตรงนี้ก็คือลงมาอยู่ในฐาน Fibo เล็ก อีกอีกฐานหนึ่งเป็นฐานล่าสุดแล้วกันนะครับมันมาปิดแท่งแถวแถวอ่าปิดตลาดแถวแถวสองสามสามสามนะครับซึ่งอ่าตอนนี้ราคามันปิดเหนือก็จริงสองสามสามสี่เนี่ยนะครับแต่ดูวันจันทร์ถ้าเกิดอ่าไม่ใช่วันจันทร์เช้าวันจันทร์แล้วกันเนาะประมาณตีสามตีสี่เปิดตลาดมาเนี่ยถ้ามันหลุดสองสามสามสามเนี่ยจุด sell จะได้เปรียบนะครับแล้วก็ เอส แอล นิดเดียวพอนะครับถ้ามันลากลงต่อเนี่ยมีสิทธิ์ลงไปถึงโน่นเลย สองสองแปดสามนะครับนะจะเป็นฐาน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตรงนี้มันจะเกิด rebound ใหญ่ นะครับ ปุ๊บมันอาจจะ rebound ขึ้นมา test สอง สองสามสามสามอีกรอบหนึ่งซึ่งตรงนี้ถ้าใคร ที พี ได้ก็อาจจะ ที พี เพราะว่าจุดเข้ามันจะเป็นสองสามสามถูกต้องไหมนะครับก็วาง เอส แอล ไว้นะครับคือถ้าจะลุ้นลงต่อข้างล่างมันไปได้ต่อนะเพราะว่ามันหลุด uptrend ใหญ่นะครับ นี่มันหลุด uptrend ที่มันเริ่มจาก สองพัน นะครับซึ่งในมุมมองภาพรวมใหญ่นะครับผมมองว่ามันอาจจะลงมาแถวแถวสองพันห้าสิบเจ็ด จุดที่มันเริ่มขึ้นไปนั่น นะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยในมุมมองของทองเนี่ย มันจะ rebound แถวนี้ก่อนมันคงไม่ลงมาง่ายๆแบบไม่หมูขนาดนั้นนะครับมันก็อาจจะขึ้น test สองสามใหม่ แถวนี้ก็จะเป็น ที พี สั้นนะนะครับแถวนี้ก็จะเป็น ที พี สั้นแถวสองสองแปดสาม นะครับสำหรับภาพรวมของของอ่า ทองนะก็คือมันยังอยู่ในมันปิด downtrend แล้วอะนะครับซึ่งอ่า downtrend นี้ก็เป็น downtrend เล็กนั่นแหละแต่ก็ไม่เล็กนะนะครับ สองพัน ถึง สองพันสี่ร้อย เลยนะครับซึ่งมันจะอ่ามุมมองก็คือมันลงเพื่อขึ้น test ลงเพื่อขึ้น test ถ้า break ได้ก็ว่านไปอีกทีหนึ่งถ้าไม่เบรกก็ อ่า เอส กันต่อ sell กันต่อถูกต้องไหมนะครับในหน้าเทรดนะครับ ก็ทองสำหรับทองก็ประมาณนี้นะครับซึ่งเดี๋ยว ในในเรื่องของกลุ่มกลุ่ม ไลน์ Open Chat นะครับ เดี๋ยวผมจะไปวางหน้าเพจ Fibo เก้าเก้านะครับ เดี๋ยวต้องรอดูวันจันทร์ก่อนถ้าผมถ้าผมตั้งเสร็จผมก็จะโพสต์ไว้นะครับ ก็จะเป็นแนวทางทองนะครับ ในการ sell sell แต่ฐานใหญ่ๆนะครับ ซึ่งผมไม่มาวิเคราะห์เล็กนะครับนะผมไม่มีมาวิเคราะห์แบบรายวันอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งผมจะมองเป็นภาพรวม sell ใหญ่ออกฐานใหญ่ๆนะครับ เป็น sell ความโตอะไรประมาณนั้นนะครับ ซึ่ง ในเรื่องของการกำไรทิปก็จะมีการเกิดขึ้นบ่อย เพราะว่าจุดเข้าที่ไม่ได้เปรียบนั่นเองเนาะก็ต้องรอดูนะครับ ซึ่งจุดเข้าได้เปรียบผมก็จะเขียนว่ามันได้เปรียบ เพราะว่าส่วนใหญ่เกิดขึ้นแถวแถว Fibo แปดสิบเจ็ด นะครับ จุดเข้าได้เปรียบ นะครับ จุดเข้าได้เปรียบ นะครับ เนาะอันนี้ก็คือได้เปรียบรองลงมา อันนี้ได้เปรียบสุดๆนะครับ อันนี้ได้เปรียบได้เปรียบสุดนะครับ อันนี้ได้เปรียบเกือบสุดนะครับ อะไรประมาณนี้ก็ตามเลเวลนะครับนะเราก็ต้องไล่กันไปเนาะเพราะว่าถ้าเป้าหมายเราอยู่ข้างล่างแถวนี้ก็คือจุดที่ต้องไล่ นะครับ ทองก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับทองก็ไปต่อในเหรียญมีมสองเหรียญแล้วกันเนาะนะไม่มีอะไรมากเหรียญสอง อ่าสองสองเหรียญนี่คือผมทำกราฟบ่อยนะครับ แล้วก็อ่าจุดที่กำลังจะถีบกันวันนั้นมันก็ยังหนีกันมาได้เล็กน้อย ถือว่าเล็กน้อยแล้วกันเนาะนะครับนะเหรียญอะไรนะบล็อกนะครับ ก็คือทำทรง Head and Shoulder นะครับ ซึ่งอ่าน่าสนใจตรงที่ว่านะครับ ถ้ามันกลับมาที่ สองเก้าเจ็ดเก้า นะในฐาน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ Fibo นะครับ ก็จะเป็นจุด S ที่ได้เปรียบแล้ว เพราะว่ามันมีโอกาส ลงมา test เส้น neckline นะครับ neckline ก็น่าจะอยู่ประมาณนี้นะครับ ฐาน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์พอดี รอบนี้มันไม่ rebound แล้วนะ นี่คือ rebound นะครับนะอันนี้คือเบรกขึ้นไปนะ break Fibo ขึ้นไป อันนี้คือ retest ฐานนะครับ retest ฐาน แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับ นี่นะครับ retest ฐาน แปดสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ของฐานฐานใหญ่ตรงนี้ นะครับอ่า retest ฐานแปลว่าตรงนี้มันยังอยู่ได้นะครับนะแต่ตรงนี้มีการทุบมา test นะไม่หลุดก็เป็นการ rebound ขึ้นไป รอบนี้ถ้าเกิดไม่วิ่งต่อแล้วกลับมาหลุดเข้าฐานอีกทีนึงนะครับ จุดนี้จะเป็นจุดทุบนะเราจะเห็นดูนะมันจะเกิดแท่งแดงแถวแถวอ่าสองเก้าเจ็ดเก้าเนี่ยนะครับเนี่ยเกิดแท่งแดงลงมาเลย เกิดแท่งแดงลงนะครับ เพราะฉะนั้นก็รอโฉบแถวนี้ไม่ไม่ไปตาม new ไม่ไปตามยอด high นะครับ ไม่ไล่ไม่ไล่เป้านะครับเนี่ย เรารอโฉบแถวสองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า นะครับ ซึ่งถ้าลงมา test neckline หลุดไม่หลุดค่อยว่ากันแต่ส่วนใหญ่มันจะหลุดนะ เพราะว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ครั้งละนะครับเนี่ยหลายครั้งแล้วที่มัน test นะครับ ถ้าหลุดอีกนะครับเราลองดูนะว่าจุดเริ่มต้นนะครับ มาจาก สิบเก้านะศูนย์ประมาณ หก ตัวได้นะครับ ปัจจุบันเหลือศูนย์สี่ตัวนะครับ ซึ่งมีมเนี่ยเวลาถ้ามัน อ่า มีมเนี่ยเวลาที่มัน มันจบรอบอ่ะ เราก็แบบ มุดดินสนิทใจอ่ะนะประมาณนั้นอ่ะคือมุดมากอ่ะนะครับมีมแต่ละตัวนะ ก็คือเวลาจบรอบนี่ไม่ได้ฟื้นกันเลยนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับบล็อกนะ เดี๋ยวไปดู พี อี พี บ้างนะครับ เดี๋ยวนี้ก็เหมือนกันนะ ก็คืออรอโฉบนะหนึ่งห้าสามสี่หนึ่งนะครับ ซึ่งทีแรกรอโฉบแถวๆประมาณ อ่าประมาณแถวๆนี่หรือเปล่า ประมาณเนี้ยเนี่ยหนึ่งสองนะประมาณหนึ่งสองซึ่งเป็นฐาน ที่มันขึ้นมา retest นะครับ แล้วก็มันผ่าน แปดสิบเจ็ด ได้นะ ก็ประมาณประมาณนี้นะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็คือถ้าถ้าดูเป็นกราฟใหญ่นะครับ ดูเป็นกราฟใหญ่ก็ทำทรงอ่า bear divergence นะครับ ซึ่งถ้าปิดปิดปิด day แถวนี้บ่อยๆนะ หรือว่าปิด week หรือดู week ก่อน week ไม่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 ค่อยดูไม่ค่อยออกนะ ดู day ดีกว่าเนาะก็คือถ้าปิดแถวนี้มันก็เริ่มจะเป็น bear di นะครับ bear divergence แล้วก็ถ้ามันหลุด หนึ่ง ห้า สี่ หนึ่ง ห้า สาม สี่ หนึ่ง เนาะถ้ามันหลุดตรงนี้นะครับ เราก็ค่อยค่อยเข้า S มันนะครับ แล้วก็ เอส แอล กันไว้แถวๆนี้นิดเดียวก็พอ ซึ่งถ้ามันหลุดเข้าฐานก็คือมันหลุดนะครับ ซึ่งมันจะมาทำฐานแถว ห้าพัน นะครับ หมื่นห้าพัน ถึง ห้าพัน นะครับ แต่ถ้ามันเป็นอย่างนั้น หมื่นห้าพัน ถึง ห้าพัน เราก็วาง uptrend ไปแล้ว นะครับพอเราวาง uptrend เราจะเห็นว่ามันหลุด uptrend ถูกต้องไหม นะครับ เนี่ย มันหลุด uptrend ลงมา ถ้ามันมาเข้ามาทำฐานแบบนี้มันก็เท่ากับว่ามันอยู่ในเทรนขาลงไปแล้วนะครับ ซึ่งมันก็สูงมากๆเลยนะครับเดี๋ยวนี้นะครับ เท่ากับว่ามันจบรอบหรือเปล่า ถ้ามันจบรอบเนี่ยมีโอกาสที่จะได้ของ เพิ่มเติมหรือจะอาจจะพิจารณาขายแล้วแต่อันนี้แล้วแต่เลยนะครับ ซึ่งมีมอย่างที่บอกนะครับที่เราเคยเห็นมานะ ไม่ว่าจะกาล่านะครับนะดอทชิบะนะครับ นะเหรียญอะไรอีกเยอะแยะมากมายหมาขาวหมาแดงอะไรพวกนั้นนะนะครับเหรียญมีมยอดฮิตนะครับไปกันหมดนะครับกว่าจะกลับมาได้ใช้เวลาเยอะนะครับ แถมจะไม่กลับมาอีกเลยนะครับเนาะก็มีบางตัวนะ ก็ไล่กันนะครับสนุกสนานก็ในมุมมองดีกว่าไม่ได้เอสนะครับนะก็ประมาณนี้แหละนะเพราะว่าในสถิติ เอ็ม เอ ไอ เอส เอ็ม ต่างนะครับ ก็มีข้อให้ยิงได้นะครับสำหรับสาย เอส แอล นะ ใครไม่มี เอส แอล อย่าหาทำตามนะครับนะอันตรายมากนะครับ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ